อันดับ สิบ เอ็ม จี อี พี ขายไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คัน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท รถ อี วี สไตล์ Station Wagon จากค่ายรถที่มีต้นกำเนิดจากอังกฤษ แต่ปัจจุบันเป็นของกลุ่มทุนจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงตัวถังรถขนาดใหญ่ มีพื้นที่บรรจุสัมภาระสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตร เน้นให้ความสะดวกสบายระหว่างการเดินทาง อันดับ เก้า Ora Good Cat ขายไป สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คัน ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ อี วี ดีไซน์น่ารัก สีสันสดใสจากค่ายรถ Great Wall Motor ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อย กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้แน่นอนว่าต้องเป็นดีไซน์ที่น่ารักเป็นเอกลักษณ์เหมือนน้องแมว ผสมผสานระหว่างความวินเทจย้อนยุคกับความทันสมัยเข้ากันได้อย่างลงตัว อันดับ แปด Tesla Model สาม ขายไป สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก คัน ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ อี วี ทรงประสิทธิภาพจากค่ายรถยักษ์ใหญ่ของอเมริกา ใช้แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงการออกแบบที่อิงตามหลักอากาศพลศาสตร์ ทำให้รถสามารถวิ่งได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงระบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่ทันสมัย รวมทั้งผู้ช่วย เอ ไอ ในรถยนต์ช่วยอำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ อันดับ เจ็ด Aion Y Plus ขายไป สามพันหกร้อยแปดสิบห้า คัน ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ อี วี รูปแบบ Crossover จากค่าย จี เอ ซี Aion ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบจุดหกหก กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงขนาดตัวรถที่ใหญ่ พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง สามารถพับเบาะเป็นเตียงยาว หนึ่งจุดแปด เมตรได้ เพราะถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เหมาะสำหรับการเป็นรถของครอบครัว อันดับ หก ฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ขายไป สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คัน ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ อี วี สไตล์ เอส ยู วี จากค่ายฉางอันของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว โดดเด่นสะดุดตา โดยการออกแบบภายในยังได้รับแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์สุดหรูนั่นเอง อันดับ ห้า บี วาย ดี Seal ขายไป สี่พันเก้าร้อยสี่สิบ คัน ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รถ อี วี สไตล์พรีเมียมสปอร์ตซีดานจากค่ายรถยักษ์ใหญ่ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ หกสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงรูปลักษณ์พรีเมียมสปอร์ตซีดาน มีหลังคากระจกขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตร เคลือบด้วย Silver Plate ช่วยลดปริมาณแสงที่ส่องเข้ามาในห้องโดยสาร อันดับ สี่ เอ็ม จี โฟร์ Electric ขายไป ห้าพันเจ็ดสิบห้า คัน ราคา เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท รถ อี วี Hatchback สไตล์ Minimal Sportiness ใช้แบตเตอรี่ความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และรูปทรงตัวถังแบบ Aerodynamic ช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น มาพร้อมห้องโดยสารสไตล์มินิมอลแต่หรูหรา อันดับ สาม Neta V ขายไป หกพันสองร้อยสี่สิบห้า คัน ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถ อี วี สไตล์ B เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดจากบริษัท Neta Auto ของจีน ใช้แบตเตอรี่ความจุ สี่สิบจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร จุดเด่นของรถรุ่นนี้อยู่ตรงความกระทัดรัด ขับขี่ง่ายคล่องตัว เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ส่วนตัวถังได้รับแรงบันดาลใจจากโลมา จึงมีความพลิ้วไหวโค้งมนเข้ากับเหลี่ยมสันที่สื่อถึงความโฉบเฉี่ยวอันทันสมัยนั่นเอง